ข่าวดีผู้สูงวัยคืบหน้าบำนาญ สามพัน บาทถ้วนหน้า หากอยู่ในสองกลุ่มนี้นะคะ รับสูงสุด สามพันแปดร้อย บาท สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกดในเพจสารดีกับพี่เกดนะคะ วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำความคืบหน้าของบำนาญผู้สูงอายุนะคะ ที่จะจ่ายถ้วนหน้า สามพัน บาท ซึ่งได้นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังไปในคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้นะคะก็นำเนื้อหาในร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาตินะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังมีเนื้อหาใจความสำคัญนะคะสำหรับผู้สูงอายุสองกลุ่มนี้นะคะ ที่ได้รับเงินถึง สามพันแปดร้อย บาท จะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะไม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าฟังคลิปนี้จบคิดว่าดีมีประโยชน์นะคะ ก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะ ติดตามกันมามากๆเลย แล้วก็มีการผลักดันบำนาญ สามพัน บาทถ้วนหน้าเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เกดได้แชร์ให้ทุกคนได้ฟังไว้แล้วนะคะ ว่าเรื่องนี้นะคะมีการยื่นร่างกฎหมายเข้าสู่สภาแล้วนะคะ อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จาก เฟซบุ๊ก คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ในข้อความก็ได้ระบุไว้ว่าพรรคไทยสร้างไทยนะคะ ได้ยื่นร่างกฎหมายบำนาญประชาชนต่อประธานรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว เราจะผลักดันนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทให้สำเร็จให้ได้พร้อมดูแลผู้สูงวัยให้มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ ลดภาระลูกหลาน กระตุ้นกำลังซื้อ ไทยสร้างไทยนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนเข้าร่วมกันเข้าชื่อผ่านเว็บไซต์ของทางสภาผู้แทนราษฎร หลังจากสภาตรวจสอบความชอบของร่างกฎหมาย ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน และก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีการเปิดให้เข้าชื่อนะคะ ก็จะนำลิงก์เว็บไซต์มาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันร่วมกันผลักดันเรื่องนี้นะคะ ให้เป็นความจริงนะคะ ซึ่งในโพสต์ก็บอกไว้ด้วยนะคะว่า สามารถศึกษารายละเอียดร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติทางเว็บไซต์ของไทยสร้างไทยได้ด้วยนะคะ ลิงก์นะคะ แปะไว้ให้บนคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากอ่านนะคะ สามารถกดเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษากันได้เลยนะคะ ในร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาตินะคะ วันนี้เกดนำมาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ เขาได้ระบุเหตุผลไว้นะคะ ว่าที่มาของบำนาญแห่งชาตินี้นะคะ โดยมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในหมวด สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย บัญญัติรองรับสิทธิของบุคคล ซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ และไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ และบุคคลผู้ยากไร้ย่อมได้รับสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ ในปัจจุบันนะคะ ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพและเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุ แต่จำนวนเงินที่ได้รับนั้นยังต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประกาศกำหนด ประกอบกับสังคมไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ สมควรดูแลผู้สูงอายุซึ่งมีรายได้เพื่อการยังชีพไม่เพียงพอให้มารับบำนาญแห่งชาติและรับสวัสดิการต่างๆตามกฎหมายนี้ โดยกำหนดจำนวนเงินบำนาญแห่งชาติไว้ที่ สามพัน บาทต่อคนต่อเดือน และอัตราดังกล่าวจะปรับเปลี่ยนไปตามเส้นแบ่งความยากจนนะคะ ส่วนสำคัญนะคะ เขาได้บอกไว้ด้วยว่าสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสวัสดิการที่เป็นจำนวนเงินรายได้ตามกฎหมายอื่นอยู่แล้ว สามารถเลือกรับสิทธิ์บำนาญแห่งชาติตามกฎหมายนี้ได้ โดยการสละสิทธิสวัสดิการที่เป็นจำนวนเงินตามกฎหมายอื่น และเมื่อได้สละสิทธิสวัสดิการที่เป็นจำนวนเงินตามกฎหมายอื่นแล้ว จำนวนเงินดังกล่าวจะถูกโอนมาเป็นเงินและทรัพย์สินของกองทุนผู้สูงอายุตามกฎหมายนี้นะคะ ในหมวดที่สองนี้นะคะ เขาได้กล่าวถึงสิทธิ์ของผู้สูงอายุที่จะได้รับบำนาญแห่งชาติและความช่วยเหลือสวัสดิการจากรัฐนะคะ สรุปให้เลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการรับเงินสวัสดิการจากทางรัฐอยู่นะคะ อย่างเช่นบำเหน็จบำนาญนะคะ การช่วยเหลือจากทางรัฐอยู่แล้วนะคะ หากต้องการรับบำนาญแห่งชาตินี้นะคะ ก็ต้องสละสิทธิ์ในส่วนที่ได้รับจากสวัสดิการของรัฐนะคะ มารับสิทธิ์ในโครงการบำนาญแห่งชาติ แต่จะยกเว้นอยู่กับผู้สูงอายุสองกลุ่มนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความพิการนะคะ มีบัตรผู้พิการด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินจากประกันสังคมนะคะ สองกลุ่มนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับสองเด้งนะคะ ก็คือจากประกันสังคมด้วยนะคะ จากเบี้ยความพิการด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเงินจากบำนาญแห่งชาติด้วยนะคะ ซึ่งถ้าบำนาญแห่งชาตินะคะ ให้ สามพัน บาทนะคะ และเบี้ยยังชีพสำหรับผู้พิการอีก แปดร้อย บาท ก็จะรวมเป็น สามพันแปดร้อย บาทเลยนะคะ ถ้าหากว่ากฎหมายนี้นะคะ พระราชบัญญัตินี้ผ่านและมีการประกาศใช้นะคะ ผู้สูงอายุ สอง กลุ่มนี้จะได้รับเงิน สอง เด้งไปเลยนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้บ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ทางเพจนะคะจะติดตามความคืบหน้าแล้วก็มาแชร์ข้อมูลให้นะคะ ช่วยการผลักดันเรื่องนี้นะคะ ให้เป็นความจริงเพื่อคุณภาพชีวิตของเราที่ดีขึ้น ก็กดติดตามเพจนี้ไว้ได้เลยนะคะ สรุปให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะคะ ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะเป็นกลุ่มไหนนะคะ เกษตรกรบัตรคนจนผู้สูงอายุเด็กนะคะ หรือผู้พิการนะคะ รับข้อมูลข่าวสารแบบสรุปให้ฟังง่ายๆได้ที่เพจของเราเลยนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ